วันนี้มาชมมวยไทยมันๆในรุ่นน้ำหนัก 100 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงเพชรนิชาเกียรติสามช่องอายุ 15 ปีสูง 134 เซนติเมตรจากประเทศไทยนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินซูซานนาโลกัสซูกาอายุ 15 ปีเท่ากันสูง 135 เซนติเมตรจากประเทศโปแลนด์นะครับ เป็นนักมวยรุ่นจิ๋วรุ่นต้นกล้าเลยนะครับ เพชรนิชานี้ชกมา 10 ครั้งชนะ 7 แพ้ 2 เสมอ 1 ส่วนซูซาน่านี่ชกมา 3 ครั้งชนะ 1 แพ้ 2 ไม่มีเสมอมวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ สังเกตที่นวมเอานะครับ ใส่ชุดคล้ายกันนะครับเป็นมวยรุ่นต้นกล้าเลยนะครับ ฝ่ายแดงจากไทยน้ำเงินจากโปแลนด์นะครับดูเจ้าถึงกันได้เลย โอ้มาถึงวิ่งก็ใส่เลยนะครับซูซาน่าเอาล้มลงไปด้วยกันกับการเอาขึ้นมาก่อนนะครับ ความสูงใกล้เคียงกันเลยนะครับเอาวิ่งเข้าไปใส่เลยครับเอาซูซานมันเวียงเวียงพยายามจะเวียงโอ้เพชรนิชานี่ตั้งหลักยังไม่ทันเลยนะครับซูซานเข้าไปเพชรนิชาเตะมาซูซานก็เตะขึ้นเอาแลกเตะกันแลกเตะกันเอาเวียงเข้ามุมไปหาจังหวะแทงเข้าโยโอ้กรรมการแยกมาเพชรนิชานี่ก็ไม่กลัวเหมือนกันนะครับซูซานนี่วิ่งใส่เลยวิ่งเตะเข้าไปโดนเตะขึ้นเลยโอ้ศอกกลับเวียงหมัดเข้าไปเอาเพชรนิชาก็ศอกมาเข่ามาเหมือนกันโอ้ใส่เข้าไปเพชรนิชาแทงเขาแทงเขาเข้าไปบอกว่าเพชรนิชาเนี่ยไม่กลัวเลยนะครับ ไม่ตกใจไม่มีตกใจเลยซูซาน่าเนี่ยบุกเข้าไปเตะเข้าไปแต่เบือดอยู่เตะอีกครั้งหนึ่งซูซานเอาเพชรนิชาล็อกเอวไว้หาจังหวะโอ้ขวางหน้าไว้แทงเข้าไปเวียงไว้โอ้ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยกรรมการเอาลุกขึ้นมาก่อนมาถึงก็ลุยกันเลยนะครับซูซานเตะไปเพชรนิชาเตะสวนโอ้หมัดเข้าไปกอดศอกศอกเข้าไปเวียงเข้าไปโอ้ใช้ความแข็งแกร่งนะครับซูซานวิ่งเข้ามาทีบมาเพชรนิชาเตะไปเหมือนกันเอากอดได้เพชรนิชาแทงเขาเวียงล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งโอ้กรรมการต้องทำงานหนักเลยนะกอดเวียงลงไปอยู่เรื่อยเลยเพชรนิชาลุกมาก่อนซูซานวิ่งเข้าไปอย่างเดิมซูซานเดินไปมันสองไปเพชรนิชาหมัดสวนมากันเพชรนิชาหมัดสวนมาแทงเขาไปโอ้ยัดไว้เลยนะครับกรรมการแยกมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ดุดันมากเลยมวยไทยรุ่นจิ๋วรุ่นต้นกล้าเอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ มวยคนนี้ชกสองนะครับ ชก2พัก2แต่ชกกัน4ยกนะครับมวยคู่นี้ ทีมงานก็ติวเข้มให้อยู่นะครับโอ้กระทืบใส่เลยนะครับ ขู่เลยนะครับซูซาน่า กระทืบขากระทืบเท้าใส่เลยมาดูว่าเพชรนิชาจะตกใจไหม ว่าตอนยกที่2นะครับ กรรมการเช็ดหน้าเช็ดนวมไว้ก่อน เพชรนิชานี่ไม่มีตกใจนะครับอย่างสู้โอ้วิ่งเข้าไปใส่อย่างเดิมเลยครับซูซานมันสองสองเข้าไปกอดไว้ แทงเขาต่างคนต่างแทงเพชรนิชาก็แทงเขามาเหมือนกันเวียงลงไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ พอบอกชกจะวิ่งใส่เลยนะครับซูซาน ซูซานวิ่งเข้าไปมันสองเข้าไปกอดได้กรรมการต้องแยกมา ซูซานเตะเข้ามาเสียหลักล้มไปไม่มีอะไรนะครับโอ้แกวิ่งใส่วิ่งใส่เลยนะครับซูซานไม่มีกลัว นิชาก็ไม่ตกใจเหมือนกันนะมันสองเข้าไปมันเสียบเข้าได้มันโอ้ล้มลงไปเลยซูซานก็ลุกขึ้นมา เพชรนิชาก็ตั้งหลักสวนอยู่เอาเตะเข้าไป ซูซานเพชรนิชาแทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไปมันสองไปฟันสองเข้าไปเตะไปมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้เพชรนิชาบอกว่าไม่มีคำว่าตกใจนะครับ ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ลุกขึ้นมาไหม อ้าวฟันยางหลุดน้ำฟันยางหลุดกรรมการบอก ให้เข้ามุมก่อนโอ้โดนต่อยฟันยางหลุดไปซูซาน่าเจอกันสำหรับซูซานนะครับ อ้าวใส่แล้วมาลุยกันไหม วิ่งเข้าไปอย่างเดิมโดนถีบเลยอ้าว ศอกเข้าไปเพชรนิชาแทงเขาอ๋อต่างคนต่างแทงเพชรนิชาเตะมาเตะมามันสองเข้ามาก่อนครับเพชรนิชาแทงเขาอ๋อซูซานก็แทงเขาโอ้เหวี่ยงล้มไปครั้งหนึ่ง แต่ละครั้งนี้ เพชรนิชาจะอยู่บนนะครับ ตัวเล็กกว่าแต่ไม่มีตกใจ เอาเพชรโอ้เตะเข้ามาเลยซูซานวิ่งแสนโดนเพชรเข่าของเพชรนิชา เหวี่ยงล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ ตอนนี้เพชรนิชาลงลุ่มนะครับ ซูซานตั้งหลักได้ทำไงเตะเข้าไปครั้งหนึ่งโดนเตะ ส่วนของนิชาเพชรนิชามาออกเพชรนิชาเหวี่ยงล้มลงไปเลยลุกขึ้นมาซูซานลุกขึ้นมา ทำไงวิ่งหมดยกที่2นะครับโอ้ เพชรนิชาตั้งหลักได้ดีตอบโต้ได้ดีอย่างมาว่าตอนยกที่3นะครับชกกัน4ยกนะครับ มวยคนนี้ชกกัน4ยกชกที่3กรรมการบอกลุย ซูซานวิ่งเข้าไปอย่างเดิมเตะเข้าไปมันสองมันสองเข้าไปโอ้จะไม่มีรูปทรงมวยนะครับจะวิ่งใส่เลยนะครับแต่เพชรนิชาก็ตอบโต้ได้ทันควันเหมือนกันนะครับ กรรมการแยกมา ซูซาน ตั้งหลักได้ก็วิ่งเข้ามามันสองมันสองเข้ามาเอาเพชรนิชาแทงเขามันสวนขึ้นเหมือนกันเอามันสองเพชรนิชาแทงเขาเข้าไปโอ้กรรมการแยกมาฟันยางหลุดอีกครั้งนะครับโดนต่อย โอ้ โดนต่อยที่ฟันยางหลุดเลยนะครับ ต้นยกนี่โดดกระทืบเท้าขู่เลยนะครับ แต่ซูซาน ซูซานวิ่งเข้าไปมันโอ้เข่าเพชรนิชาแทงเข่าสวนแทงเข่าแทงเข่าเพชรนิชาแทงเข่าแทงเข่ายัดเข้าไปแทงเข่ายัดเข้าไปเอาเวียงไปเวียงแล้วก็แทงเข่าเพชรนิชาโอด ตอบโต้ได้ดีนะกรรมการแยกมา วิ่งเข้ามาแต่ละครั้งเพชรนิชานี่ดักเข่ารอเลยนะครับ ซูซานขยับเข้าไปเพชรนิชาเตะโอ้ศอกกลับเลยซูซาน ซูซานเตะวืดไปเตะวืดทางเพชรนิชาเตะสวนเลยถีบไว้เอาก็ได้แทงเข่าเพชรนิชา เพชรนิชาแทงเข่าโอ้เบี่ยงออกไปแล้วแทงเข่า แต่ซูซานได้ความแข็งแกร่งนะครับ พยายามจะเบี่ยงแต่เพชรนิชาแทงเข่าสวนเลย โอ้มวยรุ่นนี้น่าจะอนาคตไกลเลยนะเพชรนิชาเนี่ย เหวี่ยงหมัดขว้างไปซูซานเอาเพชรนิชาเตะไปมันสองเข้าไปโอ้ ฟันยางหลุดอีกแล้วนะครับ โอ้ไม่คุ้นเคยกับฟันยางหรือเปล่านะครับกรรมการเตือนแล้วให้กัดไว้ดีๆถีบเลยนี่จะสอกกลับโดนเพชรนิชาถีบเลย เตะมาเพชรนิชาหมัดคืนเหมือนกันเอากอดไว้ แทงเขาเอาต่างคนต่างแทงอยู่เบี่ยงมาเพชรนิชาแทงเขาเพชรนิชาแทงเขา ซูซานก็แทงขึ้นเหมือนกันเอาแทงเพชรนิชาแทงโอ้ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่แทงเขาไม่ได้เหมือนเพชรนิชาเพชรนิชานี่ จะเหวี่ยงไปทางไหนก็แทงเขาหมดยกที่3นะครับ โอ้สู้กันได้สูสีดูเดือดนะครับ มวยหญิงรุ่นจิ๋วรุ่นต้นกล้าเลยนะครับ อีก5 ปีข้างหน้า ก็มีชื่อเสียงให้คนได้จดจำเลยนะครับ ต้องสนับสนุนกันไป มาดูว่ายกสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงนะครับยังเหลืออีกยกเดียว ชกกัน4 ยกมาดูยกที่4กันเลยนะครับ ทำการเช็ดนวมเช็ดหน้าก่อนนะครับ ฝ่ายแดงจากประเทศไทยนะครับกรรมการว่าจับมือกันก่อนจับมือกัน กอดคอทักทายกันพร้อมแล้วลุย ซูซานยึกยึกเข้าไปซูซานเตะไปเตะไปเพชรนิชามันสองมันสองขึ้นมากันเพชรนิชากดเข้าโอ้เหวี่ยงล้มลงไปเลย ซูซาน่านี่แข็งแกร่งนะจะเหวี่ยงล้มลงไปแต่ตัวเองอยู่ลุ่มนะครับ เหลี่ยมนิชาเพชรนิชาเดียวกับเพชรนิชาเตะไปเอากอดคอได้ล็อกไว้เอาล็อกไว้เหวี่ยงไปเหวี่ยงไปเอาเหวี่ยงล้มลงไปเลยล้มลงไปทั้งคู่เลย ลุกขึ้นมา ซูซาน่าเตะไปเพชรนิชาหมัดหน้าหมัดไปแทงเข้าไปแทงเข้าเข้าไปเอาหันหลังหันข้างให้เพชรนิชา หมัดเข้าหน้าไปหมัดเข้าหน้าไปเพชรนิชาหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าหมัดโอ้ศอกกลับจะไม่โดนเพชรนิชาหมัดหนึ่งโอ้สุดลงไปเลยนะครับ หมัดของเพชรนิชา กรรมการบอกเข้ามุมก่อนนะครับ โดนนับอยู่นะครับซูซาน่าโดนหมัดของเพชรนิชาล่วงลงไปเลย กรรมการนั้นไปใส่ฟันยางอีกครั้งนะโอ้โดนหมัดที่ฟันยางหลุดเลยนะครับ ซูซาน่า เอามาว่ากันใหม่ จึกยักเข้าไป ซูซาน่าเตะไป เพชรเดชาเตะสวนขึ้น เอากอดคอได้ ขี่คอ คีบเอวไว้เลยนะครับ ล็อกคอไว้ กรรมการแยกมา ซูซานยังเป็นฝ่ายขยับเข้าไปอยู่ ยึกยึกยึกเตะไป เตะ ต่างคนต่างวืด เพชรเดชาหมัดสอง หมัดสองเข้าหน้า เอากอดคอไว้ แทงเขา อ๋อ ต่างคนต่างแทงอยู่ เพชรเดชาแทงเขาเข้าไป กรรมการแยกมา โอ้ เพชรเดชานี่ไม่มีตกใจเลยนะครับ จะวิ่งเข้ามา จะสาวหมัดมาไง เพชรเดชาสวนได้ทุกดอกนะครับ เอาเพชรเดชาแทงเขา แทงเขาเข้าไป กดแขนไว้อยู่เลยนะครับ เพชรเดชา โอ้ มวยจากประเทศไทยตัวขนาดนี้ฉลาดมากนะครับ ล็อกแขนอยู่เลยนะครับ เตะวืด ต่างคนต่างวืด เพชรเดชาตีไป หมัดสองไป กอดคอได้ เพชรเดชาดันเข้าเชือกไว้ แทงเขายัดไป โอ้ เข่าดอกนี้เข้าเต็มๆ เพชรเดชาแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง กรรมการแยกมา หมดยกนะครับ หมดยก โอ้ ต่างคนต่างทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เพชรเดชานี่ไม่มีตกใจเลยนะครับ ตั้งแต่ยกแรกเนี่ยโดนวิ่งเข้าใส่ โดนหมัด โดนนั้น แข้งวิ่งเข้ามานี่แกสวนได้ทุกดอกนะครับ เพชรเดชาจากประเทศไทย ก็กรรมการก็รวบรวมคะแนนอยู่นะครับ มาดูครับว่าโดนนับยังไงนะครับ เพชรเดชาหมัดเข้าหน้า โอ้ หมัดเข้าหน้า ก็หมัดเขวี้ยงมาโดนเตะสวน เพชรเดชาหมัดสองเข้าหน้า สองเข้าหน้า โอ้ ล้มลงไปเลยนะครับ หมัดของเพชรเดชาแม่นกว่านะครับ หมัดเข้าไป ซูซานหมัดเข้าไป อ้าว แทงเข่ายัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้ เพชรเดชาแทงเข่าได้เน้นๆ เลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ มาดูว่า ก็เป็นคำว่า เพชรเดชา เกียรติสามช่องเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์เลยนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ